สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแกะกล่อง โดรน DJI Phantom 4 นะครับ ว่ามีอะไรข้างในกล่องนะครับ ด้านหน้าที่เห็นเลยก็จะเป็นกล่องสำหรับบรรจุโดรนและอุปกรณ์ของโดรนนะครับ แกะด้านในกันเลยนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง เปิดมาก็จะเจอ ตัวโดรนเลยนะครับ อย่างแรก ตัวโดรนตัวนี้ก็น้ำหนักประมาณ 1,380 กรัมครับ โลกว่า มาพร้อมกับ Stabilizer 3 Axis Gimbal นะครับ ซึ่งทำให้ช่วยให้ถ่ายภาพนุ่มขึ้นนะครับ การสั่นไหวของภาพจะน้อยลงนะครับ กล้องตัวนี้นะครับมีความสามารถในการถ่ายภาพอยู่ที่ ถ้าเป็นวิดีโอก็อยู่ที่ 4K ครับ ความสามารถสูงสุดของเขา แล้วก็ ถ่ายภาพนิ่งอยู่ที่ 12 ล้านพิกเซลครับ ก็จะมี memory ครับ ขนาด 16 GB ครับ แถมมาให้ ต่อไปก็จะเป็นแบตเตอรี่นะครับ มาให้อีก1ก้อนนะครับ จะเป็นแบบแบตเตอรี่ 4S นะครับ 4 เซลล์นั่นเองครับ แบตเตอรี่ตัวนี้ก็จะสามารถขึ้นบินได้ประมาณ 28 นาทีนะครับ ต่อมาก็จะเป็นรีโมท รีโมทตัวนี้สามารถ ควบคุมการบินได้ระยะไกลถึง 5 กิโลเมตรด้วยกันเลยนะครับ ต่อมาเป็นใบพัดครับ ใบพัดจะให้มาทั้งหมด 2 ชุดนะครับ ชุดละ 4 ใบครับ ก็ทั้งหมด 8 ใบ แล้วจะเป็นชุดชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ชุดชาร์จแบตเตอรี่ก็จะมี 2 หัวนะครับ อยู่ในสายเดียว หัวนี้สำหรับ ชาร์จรีโมทคอนโทรลเลอร์นะครับ และหัวนี้สำหรับชาร์จแบตเตอรี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสายเชื่อมต่อ รีโมทกับ Android นะครับสำหรับใครที่ใช้ iOS ก็ต้องหามาเองนะครับ ไม่มีแถมมาให้ มีแต่ของ Android นี่เป็นสายอัปเดตเฟิร์มแวร์ครับ ที่ต่อเข้ากับ ตัวเครื่องไว้อัปเดตเฟิร์มแวร์ สุดท้ายจะเป็น คู่มือการใช้งานครับ สำหรับการใช้งานฟังก์ชันต่างๆ หรือโหมดการใช้งานต่างๆ เดี๋ยว ติดตามชมคลิปต่อไปแล้วกันครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ